วันนี้ที่สำนักงานองคมนตรี ทำเนียบองคมนตรี เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา องคมนตรี เป็นประธานการประชุมโครงการสืบสานพระราชปณิธาน ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการพระราชทานความช่วยเหลือ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ทุรกันดาร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรี ซึ่งกำกับดูแลองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และมูลนิธิต่างๆ ดำเนินโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและความเป็นอยู่ที่ดี ก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรสืบไป โดยมีวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ กิจกรรมและข้อเสนอแนะของแต่ละหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสืบสานพระราชปณิธาน เช่นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ บรรจุจัดเตรียมและมอบถุงสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิพระดาบส ออกหน่วยให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ สนับสนุนทุนการศึกษาต่อเนื่องแก่เด็กและเยาวชนที่ขาดแคลน การประสานเรื่องคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และการติดตามผลการเรียนของนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน